ทักทายง่ายๆ สไตล์ฝรั่งไม่มีเมล็ด สวัสดีครับ สมมุติว่าคุณเป็นแม่บ้านแล้วจะบอกนายฝรั่งว่าอาหารพร้อมแล้ว คือเชิญมารับประทานอาหารที่โต๊ะได้แล้ว ภาษาอังกฤษจะพูดว่าอย่างไร เรามีสำนวนหนึ่งคือ dinner is ready. Dinner is ready. ใช่แล้วครับประโยคง่ายๆ อย่างนี้ก็ใช้ได้ Dinner is ready. คำว่า dinner คืออาหารมื้อเย็น ส่วน ready หมายถึงพร้อม Dinner is ready จึงหมายถึงอาหารมื้อเย็นพร้อมแล้วรับประทานได้เลย ถ้าเป็นอาหารเช้าก็บอกว่า breakfast is ready หรือถ้าเป็นอาหารมื้อเที่ยงก็ lunch is ready และยังมีวิธีบอกอีกอย่างหนึ่งที่นิยมใช้เหมือนกัน นั่นคือ dinner is served. Dinner is served. Serve S E R V E ในที่นี้มีความหมายว่าบริการอาหาร Dinner is served โดยคำว่า serve จะมี d ท้ายคำจึงหมายถึงเชิญรับประทานอาหารครับ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ พูดตามผมด้วยครับ Dinner is ready. Dinner is ready. กับ Dinner is served. Dinner is served. ผมแอนดรูว์ บิ๊กส์คุยกับฝรั่งอย่าเพิ่งวิ่งหนีเพราะภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวครับ สวัสดีครับ